อะไรนะ ไม่มี Robux ให้เติมเหรอ งั้นนี่เลย AlasKan Top Up เกมออนไลน์ ร้านรับเติม Robux โลแท้ ใช้ ID Pass ในการเติมเองกับมือไม่ผ่านร้านใดๆ ได้มี rate Robux มากมายให้เติม โลแท้ราคาถูกสุดคุ้ม ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
คำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลน ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ อยู่รายการ CatBoxTV อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Jurassic Blocky กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเจ้านี่เลยไททานโนซอรัสนั่นเองนะ ไม่ใช่ไททานโนซอรัสของไคจูนะ <laughs> นี่เลยนะเจ้าคอยาวหางยาวนะไปเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดีกว่า เห็นว่ามันแกร่งมากๆเลย ซึ่งราคาก็อยู่ที่10,000นะ ไป let's go มาแล้วพี่น้อง วิ่งอย่างช้า กินมานาอย่างโหด stamina แบบลดพวบๆเลยไม่ใช่มานา ดูดิ เดินแล้วโคตรช้าเลย ไปพี่ เดินไป โอ้โห เอาแล้วกูติดอะไรอ่ะ ติดขื่อด้วย โอ้โห ชีวิตขึ้นไปพี่ ตัวก็ใหญ่ บังคับก็ยาก พี่ชาย มานี่เร็ว วันไหนจะถึงวะเนี่ย โอ้โห เดินมาตั้งนานยังไม่ถึงอีก ฮัลโหล แต่ก็ยังดีฮะ ว่าอัปเดตนี้มันมีลานประลองให้นะ เราก็จะได้ไปบู๊กันเลยนะ ว่าเราสามารถสู้กับใครได้บ้างนะ ไม่ต้องแบบวิ่งตามนะ เพราะดูขนาดวิ่งตามดิ แม่งยังตามใครไม่ทันเลยเนี่ย ช้ากว่าเต่าอีก แต่ damage เนี่ยไม่เป็น2รองใครบอกเลย เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่า ว่าเจ้าดีเล็กกับพวกทีเล็กพวกเนี้ยจะเอาเราลงหรือเปล่า พูดซะแล้วก็เปิดก่อนเลยนี่มา กูเปิดก่อนเลยมา มาดิ อะไร กวนตีครับ กวนตี มาดิ ตีไม่โดนหรอก ตีใคร มึงตีใคร ตีโดนเป็นหมู่คณะ โดนไปดี โดนไปดี เราต้องฆ่าให้ได้ตัวหนึ่งอ่ะ มันจะได้เลือด เก่งไม่กลัว กลัวลุมครับ เก่งไม่กลัว กลัวลุม เฮ้ย ชิบหายละ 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 อันนี้ชิบหายของจริง อันนี้ชิบหายของจริง ชิบหาย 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 เอื้อ จะตายแล้ว จะตายแล้ว เอ้ย โอ้โหย เก่งไม่กลัว กลัวโดนลุม ผมนึกว่าแม่งเอาเข้าไปจัดการแม่งยังได้อยู่ ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ เพราะถ้าโดนลุมนี่ไม่ไหวเหมือนกันแฮะ โอ้โห แล้วกูอุตส่าห์เดินไปตั้งไกล แม่งเอ้ย อ้าวไอ้นี่หาเรื่อง โอ้แล้วกูตีไปไหนเนี่ย กูตีไปหน่อยกูตีไปหน่อย มาดิคอมปี้ไอ้คอมเอ้ยไม่ใช่คอมปี้ดิไอ้เหี้ยนี่มันกะลิมมัด ไม่โดนเลยว่ะ อันนี้โดนอันนี้โดนมันวิ่งไปละเราวิ่งตามมันไม่ทัน hitbox กว้างก็จริงแต่แม่งไม่ทันว่ะมันไวจริงๆว่ะ ไม่ไหวครับเฮียช้ามากเลยครับเฮียกูเดินละโคตรช้าเลยแล้วข้อเสียของเจ้าไททานโนนี่คือแม่งเลือกศัตรูไม่ได้ด้วยนะคือกดโจมตีไปทีนี่คือกวาดเกลี้ยงอะโจมตีเป็นหมู่คณะหมดเลยแต่ถึงแล้วอีกนิดเดียวเดินโคตรช้าเลยดูดิกูมาแล้วไอ้สัส โดนกู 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 โดนใครบ้างไม่รู้ แต่พวกมึงโดนกู เอาทีเล็กก่อนเอาทีเล็กก่อนทีเล็กจะแตกละ สวยได้ใครมาไม่รู้ ทีนี้มันจะเล่นเรา เย้ย เย้ย เจ้าแบคคิโอมันจะเล่นเราเอ้ยกูโดนลุมโดนลุมโอ้ยเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะไอ้เหี้ย กูจะตายกูโดนลุมกูจะตายเอ้ยอ้าว ไม่ตายแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย มีใครไม่รู้มาช่วยอ้าวมีใครไม่รู้มาช่วยอ้าว โดนกูดิโดนกูดิพวกมึงอ่ะ อ้าว เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ ให้หมดเลยตรงเนี้ย เข้ามา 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 เฮ้ยจะตายแล้วกูจะตายแล้ว จะตายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย ไม่ไหวเหมือนกันดีเล็กตบแม่งตบแรงมากแต่ถ้าเราสู้ดีเล็กเดี่ยวๆเนี่ยน่าจะไหวอยู่แต่เมื่อกี้แม่งมีทีเล็กเข้ามายุ่งด้วยไม่น่าไหวแต่ถ้าโดนทีเล็กลุมอ่ะน่าจะพอสู้ได้อยู่ถ้าไม่ใช่แบบมีดีเล็กเข้ามาเกี่ยวนะโอ้โหแล้วพี่ก็จะเดินช้าไปไหนเนี่ยเฮ้ย <laughs> เอาติดต้นไม้อีกเอาแม่งเอ้ยโอ้ยโอ้ยติดคอมาแล้วกูกลับมาล้างแค้นไอ้เหี้ยดีเล็กตัวไหนไอ้สัตว์ทำกูไว้เมื่อกี้แล้วนึงกูอ้อมก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยติดเสาไอ้เหี้ยโอ้แม่งคำรามรอเลยวะคือกูลงปุ๊บแม่งมาแน่นั่นไง จริงด้วย มาดิไอ้สัตว์ มาดิกูเล่นทีเล็กก่อนเลย เอาทีเล็กก่อนเลย เป้ากูคือทีเล็ก เอาเลยเอาเลยเชิญ โหโอ้โหชิบหายแล้วเอาทีเล็กไม่ถึงว่ะ ชิบหายแล้วโดนขวางไม่เป็นไรที่นี่ burn damage ให้กูอยู่ โอ้กูจะตายอีกอะ แป๊บเดียว จะตายกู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 จะตาย เฮ้ยทีเล็กตรงนั้นไม่ตายได้ไงวะ ทีเล็กไม่ตายได้ยังไงอะ โอ้โหแล้วกูเดินไกลเลยไงไอ้เหี้ยเกิดตรงนี้ เปิดวาร์ปมาแม่งยังไกลอยู่เลยไอ้จริงมันก็ใกล้แหละใกล้แต่แม่งโอ้ยการเดินแม่งพี่ก็ช่วยก้าวให้มันยาวๆเลยดิเพ่ตัวก็ใหญ่ไอ้เหี้ยก้าวสั้นทำเหี้ยอะไร มาแล้วโว้ยโอ้กว่ากูจะถึงโอ้ มึงฟาดคายมัวนี่ดิ อะไรอะไรไม่โดนครับ damage ของมึงอะ damage ง่อยๆอะ damage ง่อยๆอะ damage ง่อยๆอะ ไม่โดนหรอกนะ ไอทีเล็กทีเล็กเสือกทีเล็กเสือก ได้เลยจัดให้เลยทีเล็กทีเล็กชอบเสือกเหรอฮะ พวกมึงชอบเสือกกันใช่ไหม ฮะเอ้ยกูฟาดไม่โดนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย hitbox อยู่ไหนชิบหายละ เฮ้ยแต่ยังก่อน เกือบจะหลับแต่กลับมาได้หรือเปล่าวะกูกลับมาได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 จะตายแล้วพี่ไอ้เชี่ยแม่งลุมกูกันใหญ่เลยเฮ้ยเฮียเอ้ย เฮ้อสวัสดีน้องไปไหนไม่ไป ไปไหนครับ มานี่ดิ อ้าว ไม่ใช่มันเดินไวกว่าวะมันหนีมันหนีมันกลัว อ้าวเข้ามาเข้ามาดีเข้ามาดีอ้าวกูชอบเลยพวกเลือดนักสู้เนี่ยมา มาดิมาดิมาดิไอ้เหี้ยมาตีกูแป๊บๆแล้วก็หนีเหี้ยแล้ววะเนี่ยกลับมาดิไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยขากูก็ <laughs> กูมาละใช้เวลาในการเดินทางโคตรนานไอ้เวนมันรอกูละดูดิ มันตั้งตี้รอกูละคือถ้ากูลงไปปุ๊บกูโดนขย้ำแน่นอนลงเลยละกัน มาแล้วทีเล็กเสือกูยะ ไอ้เชี่ยตีไม่โดนใครเลยวะถ้าเชี่ยนี่ กูโดนตีฟรี กูโดนตีฟรี มาดิ มานี่ดิ เฮ้ยทำไมเลือดมันเพิ่ม คือถ้า1-1กับแบ็คคิโอได้อยู่ แต่แม่งโดนลุมมาก่อนหน้านี้เลือดเราไม่พอ ในจริงมึงตัวกูดิเอเวน โอเคก็เดี๋ยวขอจบกันไปก่อนนะ กับเจ้าไททานโนซอรัสนะ ในเกม Jurassic Blocky นะ ใครที่สนใจก็มาลองเล่นกันได้นะ หรือมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัวนี้ก็คอมเมนต์มาเสริมความรู้กันได้นะ ใต้คอมเมนต์เลย <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสมัครสมาชิกหรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจกันให้ด้วยเด้อหรือถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ พวกคุณแม่งหล่อจริงๆนะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย